ทีวีสยองทะลุมิติ ชายคนหนึ่งเดินกลับบ้าน ระหว่างทางเขาได้เห็นทีวีเก่าวางอยู่ใต้ต้นไม้ริมทาง เขาคิดว่าเจ้าของคงไม่ต้องการแล้วจึงนำมันมาทิ้งไว้ที่นี่ เขาจึงนำมาไว้ที่บ้านและลองเปิดดู อ้าวภาพยังชัดแจ๋วอยู่เลยนี่ แต่ทันใดนั้น เฮ้ย ผีผีผี นางคลานออกมาจากทีวีและบีบคอเขาอย่างแรง อย่าทำฉันเลยแกต้องการอะไรก็บอกมาฉันจะได้ทำบุญกรวดน้ำไปให้แก
ก็ได้แกต้องส่งไก่ เค เอฟ ซี มาให้สองถัง เป๊ปซี่อีกสองขวด แล้วก็ส่งทุเรียนมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ
โอ้ยก็ได้ ฉันยอมทุกอย่างปล่อยฉันเถอะแล้วนางผีร้ายก็อันตรธานหายไป แล้วทีวีกลับคืนสู่สภาพเดิม เจ้าหนุ่มเหงื่อแตกจ้องมองทีวีด้วยความหวาดกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก เรื่องต่อไปซามูไรปะทะนินจาดำอาจารย์ เฮ้ยอะไรอีกคนเนี่ยกูจะบ้าตายแล้วพวกมึงจะสู้ก็สู้กันไกลๆกูไม่เกี่ยว เมื่อเข้าตาจนเจ้าหนุ่มน้อยหยิบไม้ขึ้นมาต่อสู้กับนินจาดำ เมื่อเห็นเช่นนั้นซามูไรจึงเรียกนินจาดำให้เข้ามาสู้กันในทีวี จอทีวีกลับคืนสู่สภาพเดิมเจ้าหนุ่มจ้องมองด้วยความหวาดกลัวอีกครั้ง เฮ้ยน้ำออกมาจากจอทีวีแย่แล้วเราต้องรีบปิดเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะท่วม โอ้ยปิดไม่ทัน แย่แล้วน้ำทะลักออกมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยฉันว่ายน้ำไม่เป็นอ้า
<laughs> มาอยู่กับข้าสิแล้วข้าจะช่วยเจ้า
ไม่อย่ามายุ่งกับฉันช่วยด้วยฉันกลัวช่วยด้วย
<laughs> ก็แล้วแต่เจ้าข้าไปก่อนก็ได้ไปก่อนก็ได้
แล้วมันก็หายเข้าไปชายหนุ่มจ้องมองอีกครั้ง ฉันต้องปิดทีวีให้ได้ อึ๊บ แต่มันสายไปแล้ว โอ้แย่แล้วเราปิดไม่ทัน ไอ้ยางูยักษ์เวรกรรมอะไรของกูนักหนาวะเนี่ย
มาเป็นผัวข้าไหม
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก็ผีเดี๋ยวก็งูมาให้เราเป็นผัวมันทุเรศที่สุดไปไกลๆไป
ไปก็ได้
ต้องรีบถอดปลั๊กแล้วไม่งั้นแย่แน่ เฮ้อหมดสภาพ ต้องเอาทีวีไปคืนเดี๋ยวนี้ ลาก่อนทีวีสยองทะลุมิติ เฮ้ย ดูนั่น ทีวีรุ่นเก่านี่ น่าสนใจนะ เอากลับไปที่บ้านดีกว่า
ตายต่อไป
กรุณากดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ